สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการทดลองการแยกสารค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ไซลิงค่ะ บีกเกอร์ค่ะ ขวดรูปชมพู่ค่ะ กรวย แท่งแก้วคนสารค่ะ น้ำกลั่นค่ะ กระดาษกรองค่ะ กระดาษเซลโลเฟนค่ะ
ส่วนวัสดุที่เรานำมาทดลองนะครับ ก็จะมีน้ำนมแทนสารคอลลอยด์น้ำแป้งแทนสารแขวนลอย น้ำสีผสมอาหารแทนสารละลายครับ ส่วนเวลาเราทดลองนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2การทดลอง การทดลองแรกก็คือนำสารมากรองด้วยกระดาษกรอง การทดลองที่2คือนำสารมากรองด้วยกระดาษเซลโลเฟนครับ
ค่ะ เราก็จะนำสารนะคะมาทดสอบกับกระดาษกรองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องพับกระดาษกรองก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่ที่ปาก ใส่ไว้ในกรวยนะคะ แล้วเราก็ฉีดน้ำเพื่อจะให้กระดาษกรองติดกับปาก กรวยค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะ นำน้ำนมสดนะคะ มา กรองค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมสารไปนะคะ 10 ซีซีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะดู ผลทดลองพร้อมๆกันค่ะ
สรุปค่ะ ผสมอาหารจะผ่านกระดาษกรองค่ะ ส่วนน้ำแป้งจะไม่ผ่านกระดาษกรองค่ะ แล้วก็น้ำนมจะผ่านกระดาษกรองค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะทดลองโดยการใช้กระดาษเซลโลเฟนค่ะ โดยนำกระดาษเซลโลเฟนใส่ลงในบีกเกอร์ เติมสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มัดด้วยยางค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอา กระดาษซิโลเฟนที่บรรจุสารนะคะ ไปชั่งน้ำหนักเพื่อหาน้ำหนักของสารค่ะ และหลังจากนั้นเราก็นำมาหย่อนลงในบีกเกอร์ที่มีน้ำค่ะ